ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mew Hongyok Channel <laughs> วันนี้นะคะ เราจะไปรับสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนะคะ นั่นก็คือ น้องแมว ตื่นเต้นมากเลยนะคะ จะไปรับน้องแมวนะคะที่ ดูแคทคาเฟ่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ครบ 3 เดือนแล้วมั้ง เราจองน้องตั้งแต่ 2 เดือนแรกมั้งเดือนแรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่น้องยังเล็กๆเลย แล้วก็วันนี้ถึงวันที่เราจะได้ไปรับน้องแล้วจ้า มากับคุณแม่ด้วย เป็นยายแมวยายทาสแมวนะคะ
เป็นยายเป็นอาม่าแมว
อาม่าแมวอะเป็นไงบ้างคะ รู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเตรียมพบกับขนที่ติดกับเสื้อทุก ไปทุกที่เลยค่ะ จะมีขนติดเลย
แล้ว
เพราะแม่กินอะไรอะครับที่วางที่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับแม่กินอะไร
อ๋อ อันนี้เป็นชานม ชาไข่มุกพ่นไฟของคีตะทีสแตนอร่อยที่สุดนะคะ อยู่ใกล้โชว์รูมฟอร์ดค่ะ เป็นชาเนี้ยขายดีมาก
แอบ tie-in เบาๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวกำลัง on the way ไปรับน้องแมวแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย คือ
นี่ไง นี่ไง
เย้ ถึงแล้วดูแคทคาเฟ่ ตอนนี้หมิวก็ถึงดูแคทคาเฟ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องกันแล้ว ดีใจมากๆเลยนะคะ นี่ แต่เราเข้าไปกันนี่นะคะ มีแมวเยอะมากเลยทุกคน นี่น้องฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตื่นเต้นไหมพ่อแมว พ่อแมวตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นอะไรล่ะเตรียมตัวตกกระป๋องแล้ว
ตกกระป๋องแล้วเธออะตาย ไม่รักแล้ว ไปดีกว่า อุ้ย น้อง อันนี้คือ พ่อของน้องค่ะ ตัวนี้เป็นพ่อของน้องนะคะ ที่หมิวมารับฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ตัวเนี้ยร้ายที่สุดในร้าน
อุ้ย
ลายมาเฟียนะ
เขาบอกว่าตัวนี้ร้ายที่สุดในร้านแล้วอ่ะ
นั่นนะ เขาคือมาเฟียประจำร้าน
น้อง
น้องทำไมน้องดุอ่ะน้องหน้าตาดีน้องดุอ่ะ
น้องดุทำไมครับ พ่อแมวกำลังฝึกอุ้มนะคะ แล้วก็พยุง อุ้ย <laughs> เราอาจจะยังอุ้มกันไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกกันได้เนาะ ใช่ไหมครับน้อง
เขาไม่ค่อยอยู่ด้วยแหละหน้าเขาน่ารัก
ใช่ไหมลูก เดี๋ยวพาทุกคนมาดูระหว่างรอน้องของหมิวนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาทัวร์ดูแคทคาเฟ่นะคะ ก็คือเป็นคาเฟ่แมวที่ดีที่สุดในภูเก็ตนะคะหมิวพูดได้เลย เพราะว่าแมวที่เนี่ยค่อนข้างจะเชื่อง แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ดุเลย จับน้องได้เกือบทุกตัวเลยจริงๆนะคะเนาะลูกเนาะมีหลายตัวมากทุกคนดูสิเมียว ออกกล้องแล้วน้องหยง น้องหยง ตัวนี้เหมือนเขาบอกว่าแก่ที่สุดในร้านนะคะ รู้จักน้องเพราะว่ามาหลายรอบแล้วนะคะ น้องหยงน้องหยง อันนี้คุณแม่ก็เล่นกับตัวอื่นๆไปนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ บางตัวก็จะนอน นอนบ้างอะไรบ้างนะคะ
ตัวนี้น่ารัก
ไปไหนตัวไหน
ตัวนี้น่ารัก
น้องทำอะไรอยู่เบนเล่นกับน้องสิ
ไม่เล่นกับ
เล่นเล่นเล่น
น้องมาแล้ว น้องตัวยาวขึ้นนะ
ใช่ค่ะยืดค่ะอันนี้จะช่วงยืดอ่ะ
ตัวยาวขึ้นนะลูก น้องรู้หรือเปล่าว่าน้องต้องแยกจากพี่น้อง
เอ็นดูอีกอ่ะ
เอ็นดู
เอ็นดูอ่ะ เอ๊ะอะไรอ่ะหนู
ไหนแม่อุ้มมันดิ
หนูเล่นอะไรอ่ะอ๋อ
แม่อุ้มน้องดีๆสิ
เอ๊ะ
เป็นไงคะ
เป็นไงล่ะน้องกลัวหล่นน่ะ
อาหารที่น้องกิน อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ผสมลงไป
ก็ขี้เหนียวเอามา
ใส่ไปก่อน
เคยซื้อไงแต่ซื้อมันก็คล้ายๆกันแหละ
ซื้อมาแล้วใช่
อ๋อ
ใช่ อันนี้สมุดวัคซีนน้องนะคะ
อ๋อนี่ใบน้อง
ไปไหนละตรงนี้นะ
อันนี้จะอาหารอ่อนแล้วสอง เวลาอุ้มเดี๋ยวช้อนแบบนี้ไปก่อนนะ อันนี้จะได้ถ่ายรูปแล้วไม่
อ๋อ
ช้อนแบบนี้เหรอคะ
กลัว
จับแขนเอาไว้ก่อน
พี่อ๋อมอย่าเพิ่งเสียงดังน้องตกใจ
น้องไม่เอาลูกไม่เอาลูก
เห็นพี่หวานให้จับมือคู่เอาไว้
นั่นแหละเต็มหน้าจอเลยจ้ะ
แต่ไม่ เดี๋ยว
ปกติคือถ้าเราอุ้มน้องอะค่ะ ถ้าเราอุ้มแล้วมั่นคงอะน้องเขาจะไม่ดิ้น
อ๋อ
ใช่ ถ้าแบบเราแบบมั่นคงให้เขา แต่ถ้าเราแบบอุ้มไม่มั่นคงปุ๊บน้องเขาจะกลัว ค่ะ แล้วก็จับค่ะ
เทสกับเล็ก
แล้วก็ตัด
น้อง
ได้ไหมลองดู
ดิน
ตัวเปียกนะเนี่ย
น้องดิ้นเหรอลูก
เปียกเลย
ดินเลย
ทำไมน้องดิ้นอย่างนี้เนี่ย
ได้ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
จับมือน้องด้วย
ใช่ จับมืออย่างนี้แล้วก็ตัด วิธีจับไม่มั่นคงยังไงน้องก็ไม่โอเค ถึงถ้าแบบคนชินหน่อยก็เอามาแนบตัวแต่นี่หวานเปียกเปียกเยอะเลย เดี๋ยวน้องจะตัวเปียก คือเราก็สามารถอย่างนี้ได้เลย
อ๋อดูง่ายมากเลยทำแล้วดูง่ายมาก
ใช่ ก็คือเนี่ยเราคอยประคองน้องอะเนี่ย แต่ว่าปกติบนตักจะดีกว่า ถ้าบนตักจะแบบว่าน้องจะอยู่มากกว่านี้น้องจะแบบหามุมมูฟได้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าตัดแบบแค่นี้ค่ะ
อ๋อ
จะเล่นจับได้อ้อนได้แต่ว่าจะห่วงเล่นอยู่
อืม
เหมือนเด็กที่เป็นคนเลยค่ะแต่แบบห่วงเล่นมากกว่า
อืม
เล่นอีกแล้ว
นี่ไงยังเล่นอยู่
ที่เห็นไม่ได้นะว่าคือแบบ
อีกแล้ว
อ่ะ
พยายามจะหาของเล่นตลอดเวลา
เล่นเล่น
แก๊งเขาแก๊งเขา
อุ้ย อุ้ยตายแล้วเกมนี้
เดอะแก๊ง ไปนู่นแล้ว
น้องจะเป็นผู้ประเภทที่ถ้าใครเล่นอยู่เขาจะไม่แย่ง ถ้าอยู่ฝั่งเขาก็ได้ แต่ถ้ามีคนมาแย่งปุ๊บเขาจะไม่เห็นไหมคะ ไม่กล้าไปทับหรืออะไรเงี้ย ไม่ชอบแย่งของกับใคร พอใครแบบแย่งเขาเล่นเขาไม่เอาละ
อืมอืมอืม
พร้อมยังอ้วน
เอา อ่ะ
โอเคแล้วเกาช่วงคอค่ะน้องจะรู้สึกมั่นคง
อื
เรามาอยู่บ้านใหม่แล้วนะ
อยู่บ้านใหม่
เอ็นดูอีกอ่ะ
นั่นสิ
ฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
พี่หวานเริ่มคิดถึงแมว
ตอนนี้เรารับน้องมาแล้วนะคะ หลังจากที่เล่นกับน้องนานมากในร้าน น้อง น้องกลัวหรือเปล่าลูก
กลัวกลัวหนู
ตอนนี้ ยายแมวกำลัง
ยายแมว
ไม่ต้องกลัว
แบบว่า
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ประคบประหงมน้องอยู่ข้างหลังนะคะ
ระวังรถครับ
20 minutes later.
ตอนนี้น้องก็ได้ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน พอมาถึงนะคะ น้องก็ทำท่าจะสำรวจบ้านก่อนนะคะ แล้วก็ชอบไปอยู่ตรงแบบว่าในมุมต่างๆของบ้านนะคะ อะไรที่มันมีแบบที่กำบังอะไรต่างๆนะคะ มาถึงบ้านใหม่แล้วมาโชว์ตัวเร็ว มาเร็ว มาเร็ว นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องของน้องนะคะ ห้องนี้จะมีคอนโดแมวด้วยนะคะ ที่หมิวซื้อให้ อันนี้ก็จะเป็นส้วมแมวนะ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ ที่ต่อเอง แล้วก็จะมีแบบว่าเต็นท์นะคะ เต็นท์เล็กๆให้น้องนอนด้วย กะ ฮัลโหล เจ้าแมวน้อย ฮัลโหล ฮัลโหล น่ารักจริงๆ น้องของหมิวนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ ทุกคนพันธุ์สกอตติชนะคะ หูตั้ง น้องน่ารักมากอะทุกคน อันนี้ประมาณน่าจะ น้อง3 เดือนนะคะ หนูรับมาจาก บ้านเหมียว Scottish Fold นะคะ เป็นฟาร์มที่ภูเก็ตนะ แล้วก็ พี่เจ้าของร้านเขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะ ชื่อว่า Do Cat Cafe นะคะ ลองไปได้ ก็คือที่ที่หมิวรับน้องมาแหละ นะคะ แมวน่ารักมาก ที่นี่เลือกถูกมากเลย เพราะว่าน้องค่อนข้างจะติดคนนะคะ ติดคนมากๆเลย แล้วก็เชื่องมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องไอแบบอยู่กับคนตั้งแต่เด็ก วันนี้เล่นทั้งวันน่าจะเหนื่อยแล้วนะคะจริง เหนื่อยแล้วแหละลูกนะ เล่นทั้งวัน ทั้งวันเลย เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมาทำอะไรกับติ๊กก้าอีกนะคะ ก็รอติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย